พี่น้องหลังจากแม่น้องแก้มบุ๋มหามาพี่น้อง เฮาก็สิมาแกงเห็ดจ้า กินแกงเห็ดพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะสุขุสุขสุบอน แม่น้องบุ๋มสิแกง กำลังพดพี่น้องเอ้ย เฮาสิตำมักพริกใส่เนาะ กำลังพดกำลังพด แกงเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง ล้างผักติ๋วใส่กันพี่น้องเอ้ย น้ำอยากหลายไปบ่เนาะ แกง เห็ดยามเดือนสี่เนาะพี่น้องเนาะ พอดีโอเคเลย พอดีสดน้ำ เราใส่ใบผักติ๋วลงไปพี่น้อง ใส่หมักพริกลงไปนะพี่น้องเนาะ แกงเห็ด เอา เอาสิเผ็ดๆจังหน่อย ต้อง คันผู้ใดได้กินยามนี่ก็ถือว่าดีหลายเนาะพี่น้องเนาะเห็ดนี่เนาะ เพราะมันบ่อยากมีเลยพี่น้องเอ้ย ฝนแห้งสองเถื่อตกแล้วก็เลยมันก็เลยออกเนาะ ใส่ลงไปพี่น้อง อืม จะอร่อยได้จังได ตอนนี้ก็นึ่งข้าวพี่น้อง เพราะว่าหากะมาแต่หาเห็ดเฮาก็ข้างหม้อข้าวนำแล้วก็แกงเห็ดนำเนาะ ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็เอาปลาแดกใส่พี่น้องตองตอนมันลงเนาะมันจังนัว ตองไว้พี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไปพี่น้อง เห็ดบ่หลายเราก็ใส่น้อยเนาะ ขาดอย่างเดียว ขาดคือขาดอัน ผักนางตู่เนาะพี่น้องเนาะ กินนำกันเลยจ้าป้าลุงไอ้แกงเห็ดยามเดือนสี่เนาะแม่น้องแก้มบุ๋มกะ เอาแต่เกิดมาก็หาก็ได้กินนี่แหละเนาะ อืมแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายจ้า เฮาก็สิปิ้นข้าวสวยเลยพี่น้องเอ้ย ว่าตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วเนาะ มามาแต่หาเห็ดก็มาข้างหม้อข้าวแล้วก็แกงเห็ดต่อเลยพี่น้องเอ้ย ยันบ่ทันการยันบ่ทันกินพี่น้อง โพดโพแม่น้องแก้มบุ๋มสิได้ทานเด้ ตอนนี้กินเลยพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่หลายมื้อแล้วเนาะแล้วก็แกงเห็ดพี่น้อง กินนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย แกงเห็ด ละงู แซ่บแซ่บ พี่น้องกินนำกันพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคน แม่น้องแก้มบุ๋มสิกินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดต่อเนาะกำลังแต่งตัว โพดละผู้ใดก็ได้เฮ็ดกะ ต้องกระตาพี่น้องเอ้ย เป็นแกงเห็ดแต่ว่าปีพี่น้องเป็น เดือนสี่ได้กินแกงเห็ดละโงกเนาะ บ่เคยจะถือหากับปีนี้แหละ เป็นเวลาคือบ่ตีเลย
มันบ่มีผักอีตู่ซับ เฮ็ดอยู่ไส
เอามาปลูกอยู่ไส
อยู่หน้ามันสิอึดตอนยามนี้
บ่มี
มันแก่มันในมันเลย
จะไปเลยมาจะมีข่าวอยู่บ่ หึ จะมากินเพื่อนบ่แต่ละมื้อ
โอ้ยเอามันไปอึด
ผมมีถือไปบ่
อืม กินของเขา
อืม ไม่ก็ห่อเอา เที่ยวร้านน้ำมันแห้ง
อืมของแข็งเลย
กินข้าวเด้อ
ลายบ่วานเนี่ย ลายบ่ไก่
ตีเด้โต ไก่บักช้างตีไก่เลี้ยงไก่ไก่บักช้างตีออก
ฮะ ฮะ ไก่บักสร้างออกอีกแล้ว ไก่บักสร้างออกบ่
ไก่เขาแล้วออก มันสา
อืม
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิลำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แม่น้องแก้มบุ๋มหน่อยเด้อ